สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของผลกระทบและแนวทางป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องไม่ถูกทางไม่ถูกที่นะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้สิ่งนี้กันในวันนี้นะคะ อ่านะคะคำชี้แจงนะคะ นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือประกอบได้ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่านะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ผลกระทบและแนวทางป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็นะคะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะคะ ก็สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะ โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถติดต่อสื่อสารกับครูได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางมาได้เลยใช่ไหมคะอ่ายกตัวอย่างเช่นการ <coughs> ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ บุคคลต่างๆนะคะที่มาใช้นะคะในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียกว่านะคะพลเมืองดิจิทัลนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะในการใช้งานตรงนั้นด้วย เราจะไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะของคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การคอมเมนต์ต่างๆใน Facebook เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้เรานะคะสนุกปากสนุกมือนะคะ ถ้าเกิดเราไปคอมเมนต์นะคะ ไปเกิดเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะคะ หรือว่าไปด่าคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ไปเฉพาะเจาะจงด่าคนนั้นด่าคนนี้ใช้คำไม่สุภาพนะคะ เราก็อาจจะโดนฟ้องได้นะคะอาอาจจะโดนดำเนินคดีได้นะคะ หรือว่าเราใช้ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไปในทางที่ผิดผิดกฎหมายนะคะ อาจจะไปขายของผิดกฎหมาย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ผิดศีลธรรมต่างๆ เราก็ไม่ควรที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราจะต้องใช้อย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ อ่าอย่านึกสนุกอย่างเดียวนะคะอ่าเขาเรียกว่าเป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ดนะคะ <laughs> โอเค อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ อยากจะด่าใครก็ด่า สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่สมควรที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ครูยุขอเตือนไว้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้สามารถนะคะเอาผิดทางกฎหมายได้ด้วยนะคะ ก็มีการคดีความที่เขาฟ้องร้องกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพิมพ์อะไรจะโพสต์อะไรนะคะ ควรจะคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะคะ ไม่ควรที่จะโพสต์ลงไปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆด้วยนะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปดูหมิ่นหรือดูถูกคนอื่นเขานะคะ อ่าโอเค ไปต่อนะคะ อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอีกนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อ่าอันนี้นะคะ เหมียวอ่านข้อความบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็พบว่ามีคนไม่รู้จักนัดให้ไปพบที่ หน้าโรงเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ คนคนนั้นเขาก็แอบมาขโมยเงินในกระเป๋าเหมียวอ่านั่นไงเห็นไหมคะ อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะเกิดการหลอกลวงกันได้นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ควรที่จะรับเพื่อนแปลกหน้านะคะ หรือว่าคนที่เราไม่รู้จักจริงๆนะคะ เราไม่ควรที่จะ ไปไปไปพูดคุยกับเขานะคะ <laughs> นะคะ คนเหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนระมัดระวังในการใช้ อินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ ข้อปฏิบัตินะคะ ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ นั่นก็คือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเป็นข้อๆเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะคะ ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเราเราไม่ควรที่จะไปเปิดเผยให้ใครรู้เป็นอันขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนเอ่ย รหัส เอ ที เอ็ม อะไรก็แล้วแต่ รหัสเข้าระบบต่างๆ เราไม่ควรที่จะเปิดเผยให้คนอื่นได้ล่วงรู้นะคะ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ โทรศัพท์ของเราได้ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ โอเค แต่ถ้าสมมติว่าเหมือนทางโรงเรียนขอข้อมูลของนักเรียนอันนี้ก็ให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะคะ แต่ถ้าบุคคลที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราไม่ควรที่จะส่งให้เขานะคะ โดยเฉพาะรหัส เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ย อันตรายมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามอ่าสร้างรหัสผ่านนะคะ ให้คาดเดายากนะคะ การตั้งรหัสผ่านควรตั้งให้คาดเดายากนะคะ ครูยุ้ยนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะ <laughs> ว่าครูยุ้ยเคยโพสต์ว่าครูยุ้ยโดนแฮ็กนะคะ นั่นแหละ ครูยุ้ยคิดว่าครูยุ้ยตั้งรหัสผ่านยากที่สุดแล้วนะคะ ก็ยังโดนโดนเจาะข้อมูลได้เลยนะคะ ยังน่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็สำคัญนะคะ ตรงนี้ตั้งรหัสให้เดายากนะคะอาจจะใส่อักขระพิเศษ เครื่องหมายดอกจันนะคะ เครื่องหมาย สี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ยากเข้าไว้นะคะ แต่ว่ายากต้องจำได้ด้วยเนาะนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะกำหนดสิทธิ์การใช้งานในการเข้าถึงข้อมูลของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรเราก็ไม่ควรที่จะเปิดเผยนะ แต่ว่าเหมือนสำหรับครูยุ้ยเนี่ยครูยุ้ยก็จะต้องเปิดเผยให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ อันนี้ก็คนละกรณีกันเนาะนะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนตัวเล็กๆเด็กๆเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ให้กับคนที่นักเรียนไม่รู้จักได้ล่วงรู้นะคะ เป็นอันตรายเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ถ้าพบนะคะ ปัญหาหรือพบข้อมูลที่ไม่สบายใจก็ควรที่จะ ขอความช่วยเหลือนะคะ จากคุณครูนะคะ หรือว่าจากผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะครูยุ้ยเคยมีเรื่องเล่าเดี๋ยวครูยุ้ยเล่าให้ฟังด้วยนะคะออกจากระบบทุกครั้งนะคะถ้าเกิดเราไปใช้เครื่องสาธารณะยกตัวอย่างเช่นใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องเรียนเนี่ยนะคะอาจจะล็อกอิน Facebook ค้างไว้แล้วเพื่อนมานั่งต่อแล้วเพื่อนแกล้งเงี้ย นะคะครูยุ้ยเจอบ่อยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องนะคะระมัดระวังข้อนี้ด้วยออกจากระบบทุกครั้งนะคะถ้าใช้เครื่องสาธารณะนะคะ อ่าแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นของตัวเองก็แล้วแต่นะคะเราควรที่จะ ตั้งรหัสผ่านที่ เราจำได้ได้เราจำได้คนเดียวอ่ะเรารู้คนเดียวอ่ะนะคะไม่ไม่ไม่ให้คนอื่นคาดเดาได้แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะล็อกอินค้างไว้นะคะหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้นะคะเพราะว่าถ้ามีคนอื่นมาใช้ต่อเนี่ยเขาก็ บางทีบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งหรอกแต่ว่าบางทีเขาก็ใช้ไปโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่า อ่าชื่อ username ที่เราที่ที่ค้างไว้อะไม่ใช่ของเขานะคะก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ข้อควรระมัดระวังแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แนวทางป้องกันก็คือนั่นแหละค่ะเราจะต้องป้องกันในส่วนของข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เรื่องของรหัสผ่านต่างๆนั่นเองค่ะ โอเคคราวนี้นะคะเรามาพูดถึงอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์โดยที่ครูยุ้ยได้เกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะก็คือการกระทำผิดกฎหมายโดยใช้เทคโนโลยีสารสนโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะเป็นเครื่องมือนะคะเช่นการขโมยข้อมูลอ่ะเหมือนยกตัวอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยของ Facebook ของครูยุ้ยนะคะโดนขโมยข้อมูลไป นะคะก็คือโดนแฮ็กนั่นเองนะคะก็คือโดนเจาะข้อมูลนะคะแล้วก็ทำให้บัญชี Facebook ของครูยุ้ยไม่สามารถใช้งานได้ นะคะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ครูยุ้ยสามารถกู้คืนมาได้เนาะ <laughs> นะคะเพราะอาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรระมัดระวังด้วยนะคะตรงนี้ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะอ่าเราอาจจะไปขโมยข้อมูลคนอื่นอันนี้ก็ไม่สมควรเนาะ การฟอกเงินการก่อกวนการเผยแพร่คลิปวิดีโออะไรที่มันไม่เหมาะสมสื่อลามกอนาจารต่างๆนะคะหรือว่าเราไปหลอกขายของคนอื่นโดยที่เราหลอกให้เขาโอนเงินแล้วเราไม่ส่งของเนี่ยก็ผิดผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะคะ คราวนี้ใบงานของเราอ่านะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาทั้งหมดห้าข้ออันตรายหรือความเสียหายนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ อ่านะคะก็คืออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนักเรียนอาจจะไปดูจากข่าวก็ได้นะคะว่าเอ่อตอนนี้เขากำลังมีข่าวอะไรดังๆนะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรเงี้ยนั่นนะคะเรื่องสรพงษ์นะนักเรียนอาจจะติดตามข่าวอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคนะคะก็ตรงนี้นะคะนักเรียนก็ไปสรรหามานะคะข้อมูลต่างๆมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะเมื่อนักเรียนหาเสร็จแล้วนักเรียน เขียนมาด้วยนะคะว่าวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนักเรียนจะทำอย่างไรนะคะนักเรียนวิเคราะห์นะคะคิดวิเคราะห์มาด้วยมีทั้งหมดห้าข้อนักเรียนเขียนให้ครบห้าข้อนะคะมีทั้งหมดสิบคะแนนนะคะเขียนให้ครบนะคะนักเรียนก็จะได้คะแนนไปตามที่นักเรียนเขียนมานะคะโอเค ถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ติดต่อครูยุ้ยได้ที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ อืม โอเค ก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ